โอ้ย เว้ามาแล้วกูละสูน กูสิตบอีห่าเก๋อยู่ มันไปขายหน้ากูต่อหน้าผู้ชายน่ะ ว่ากูนี่คบหลายคนน่ะ สลับร่างเก่งน่ะ ปากดีคักอีหูขี้นี่
อย่าไปว่าเขา มันบ่ดี เงียบอยู่หม่องเฮานี่มันเบาที่สุดเด้ มันจบอยู่หม่องเฮานี่มันเบาที่สุด เดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวกันอีก เดี๋ยวก็ว่ามีเวรมีกรรมมีบาปต่อกันอีก
โอ๊ย มันบ่บาปดอกมึง เกิดเป็นคนน่ะสิไปย้านบาปเป็นหยังคะ กูนี่สิมีเรื่องอีกคนหนึ่ง กูสิตบอีห่าที่มันมาคุยกับผู้บ่าวกูน่ะ กูสิตบมันทั้งโตผู้โตเมียเลย กูบ่ยอมดอก
อย่าไปตบไปตีเขาเลย เดี๋ยวก็สิเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันอีกเด้ ตั้งสติ มีสติ แล้วก็ใจร่มๆ ใจเย็นๆ ฝึกตั้งสมาธิไว้ แล้วเฮาก็สิได้เป็นคนดี
กูบ่ตบผู้ชายก็ได้ แต่กูสิตบผู้หญิงน่ะ
อย่าไปเฮ็ดเขาเลย มันสิเป็นบาปเป็นกรรม ปล่อยเขาโลด เขาอยากเฮ็ดหยังก็เรื่องของเขา มันเป็นเวรเป็นกรรมของเขา เฮานี่ก็อย่าไปตบไปตีเขา เข้าใจบ่ เข้าใจโตของเฮาเองก่อน อย่าไปว่าเขา อย่าไปตบ อย่าไปตีเขา ปล่อยเขาไปเลย เรื่องของเขา อย่าไปว่าเขาเด้อ
โอ้ย อีห่านี่กูก็รำคาญ ว่าผู้นั้นก็บ่ได้ ว่าผู้นี้ก็บ่ได้ ก็มันเป็นคนดีคัก แม่พราหมณ์แม่ชีนี่ก็ได้
ก็แค่อยากบอกสูสองคนนี่ว่าอย่าไปว่าไผ อย่าไปทำร้ายไผ จั่งซั้นจั่งซี้ ทุกอย่างผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นล่ะ ทุกอย่างน่ะมันเป็นย้อนบุญเบิดเด้ เฮาอย่าไปสร้างบาปอีกเลย เอาธรรมะนี่หล่อเลี้ยงจิตใจ
กูบ่สนบุญสนบาปดอกค่ะ ทุกคนตายไปก็ตกนรกเบิดนั่นล่ะ อย่ามาเว้าคืออะไรโถ
อย่าไปเว้าแบบนั้น มันบ่ดี ทุกอย่างน่ะล้วนมีเวรมีกรรม มีบุญมีบาปเบิดเด้ ขอแค่เฮาเนี่ยคิดดีทำดีเนี่ย ใจเฮาก็สิสงบสุข แล้วก็มีความสุขในใจเฮาเองเนี่ย
เอาไหนกูถามมึงแน่ แล้วที่อีน่ะมันมาคุยกับผู้บ่าวกูเนี่ย มันบ่ผิดเหรอฮะ มันถูกต้องเหรอฮะ มันบ่ชั่วเหรอ มันบ่บาปเหรอฮะ
อันนั้นมันก็บาปของเขา เขาเฮ็ดแบบใดเขาก็ได้แบบนั้น เฮาน่ะเป็นคนดีก็พอ เข้าใจอยู่บ่ สร้างบุญไว้หลายๆ อย่าไปเบียดเบียนกัน อย่าไปนั่นไปนี่กัน ฮู้จักแบบให้อภัยกัน เข้าใจบ่ ถือว่าเฮาหลุดพ้นจากคนที่บ่ดี ถือว่าเป็นบุญของเฮาที่เฮาฮู้ก่อนจั่งซี้แหม ทุกอย่างก็เป็นย้อนบุญเบิดแหละ
โอ้ย อีธรรมะธัมโมนี่ก็ได้ ในชีวิตมึงนี่สิใส่ความดีนี่นำพาตลอดได้เหรอฮะ ลำไย จะอีหยังกูละเบื่อมันได้ อีห่าปอบนี่เป็นคนดีอยู่ได้แหม คนดีซุมื้อนี่อยู่ยากเด้อ กูสิบอกให้ นี่ มึงสบถออกมาได้บ่ คำว่าเหี้ย คำว่าสัตว์น่ะ มึงสบถออกมาได้บ่ คำหยาบๆ อะ
เอา อย่าเว้าแบบนั้น ทุกสิ่งบนโลกใบนี้น่ะ มีดี มีร้าย มีชั่ว มีหยังปะปนกันไปเบิด ขอแค่เฮาเนี่ยคิดดี เฮาก็ได้ดี เฮาอย่าไปเฮ็ดชั่วเฮ็ดหยัง อย่าไปสร้างบาปเพิ่ม ทุกอย่างมันเป็นย้อนบุญ เฮาคิดดี เฮาก็ได้ดี จิตใจเฮาก็ดีไปพร้อม
โอ๊ย กูว่าเฮาสองคนรุมตบอีห่านี่ กูหมั่นไส้มันเหลือเกิน เป็นคนดีเหลือเกิน มันน่าตบ เออ ลำไย เจ้าเป็นคนดีอีหยังนักหนา กูถามมึงฮะ เจ้าได้กับว่าย้อนบุญ เจ้าได้กับว่าบาปว่าชั่วอยู่หั่นน่ะ เจ้าเป็นคนดีเขาเนาะมึงเนี่ย คนดีเขาเนาะอีบ้า อ้าว อีห่าอีเหี้ย กูนี่พยายามดึงสูขึ้นมาสูงๆนะ แต่สูน่ะมักต่ำเองนะ ฮะ สูบ่มักมันบ่ฮะ กูดึงสูขึ้นมาเนี่ย สูบ่มักมันบ่ สูอยากให้กูสะทุนสะทุนมันบ่ ได้ โอ๊ย มึงมักเหรออีสัตว์ โอ๊ย อุ๊ย โอ้ my god ต่อไปนะ กูสิเว้าสะทุนสะทุนแบบนี้ล่ะ สูสองคนมันบ่มักดี กูบ่เว้าดีนำโคตรพ่อโคตรแม่ไผแหละ ต่อไปนะ ไผหยาบมากูก็หยาบกลับ แบบว่าชั่วคือหมานี่ สูสองคนน่ะ อีเหี้ย
ป๊าด โอ้โห โอ๊ย มันกล้าตบกูได้จังได กูอีหล่านะ
เออ